น้ำตกยายอ้วนก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ น้ำตกยายอ้วนก็เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ นี่จ้ะ ยายอ้วนก็จะโรยสะระแหน่นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มาทานข้าวด้วยกันจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำหมูน้ำตกนะคะยายอ้วนก็หมูมาย่างก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ย่างให้พอเหลืองๆสักหน่อย แล้วเราค่อย เอาไปหั่นกัน เอาหมูติดมันนะคะ ถ้าไม่ติดมันเวลาเราเอาไป ทำน้ำตกแล้วจะไม่อร่อยเนาะ ต้องเอาติดมัน เนี่ยอย่างเงี้ยมีมันอย่างเงี้ยมีมันแทรกๆเนี่ยอร่อยค่ะ เนี่ย ต้องมันๆอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปหั่นกัน เดี๋ยวเราก็มาหั่นเครื่องกันเลยค่ะ นี่ยายอ้วนก็จะมี ต้นหอม ผักชี หั่นไว้เลยจ้ะ ใส่หอมเยอะๆ อร่อย ยายอ้วนก็จะใส่ถาดไว้เนาะ เตรียมเครื่องไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะมีหอมแดงค่ะ หั่นหอมแดงไว้เลย ก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวก็แล้วแต่เราชอบนะ จะเปรี้ยว จะเค็ม จะอะไรก็ปรุงเอาตามใจชอบจ้ะ ย่างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเลยเนาะเนี่ย อันนี้ยายอ้วนไม่ได้หมักอะไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องแล้วก็จะอร่อยเนาะ ถ้าเราหมักแล้วบางทีมันรสชาติเขาก็จะแบบว่า กลัวเค็มไปอะไรเงี้ยค่ะ เนื้อเขาเนาะ แล้วแต่คนชอบนะ บางคนเขาก็เอาไปหมักก่อนนะ แต่ของยายอ้วนไม่ต้องค่ะ เนี่ยเนื้อนุ่มมากเลย เราเอาแบบติดมันนะ ยายอ้วนก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่มากนะ เพราะว่า เผื่อคนแก่ด้วย คนแก่ฟันไม่ค่อยดีเนาะ เราก็จะ ทำแบบชิ้นเล็กๆหน่อยนึง ถึงชามใหญ่ก็จะออกบางๆนิดนึงค่ะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย เอาไป ปรุงเครื่องเนาะ พูดผิด <laughs> พอเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปรวนก่อนแล้วค่อยปรุงเครื่อง แค่ไม่กี่ชิ้นนี่ได้จานใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เราค่อยมาดูกันต่อเนาะ เราก็เอามารวนเลยค่ะใส่น้ำนิดนึงค่ะ เวลาเราไปใส่เครื่องแล้วจะได้มีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยเนาะ ไม่ต้องรวนนานนะคะเพราะว่าหมูเราสุกอยู่แล้ว รวนพอสักนิดนึง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอาไปปรุงกันเลยเนาะ พอได้แล้วเราก็มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาแค่นี้ค่ะ มันอยู่ที่ว่าหมูเรามากเราน้อยเนาะแล้วแต่คนชอบ มะนาวกับน้ำปลาใส่พอๆกันไปเลยจ้ะเราก็วัดจากที่ว่าเราใส่น้ำปลาแค่ไหนเนาะ เราก็ใส่มะนาวประมาณแค่นั้นอะรสชาติเขาจะโอเคเลยค่ะเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วก็คนกันไป ใส่พริกป่นค่ะยายอ้วนกินเผ็ดเนาะ ใส่ปักช้อนครึ่ง แล้วก็ใส่ผงนัว นี่ค่ะ คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะคนชอบก็ใส่ แล้วก็จะมี ผงปรุงรสนิดนึงค่ะสำหรับยายอ้วนนะ แล้วคนค่ะคนคนคน คนว่า เข้ากันดีแล้วก็ลองซิมเบิง โอเคแต่ว่าสำหรับยายอ้วนนะ ขาดเค็มไปนิดนึงค่ะ แล้วก็มะนาวนิดนึง พอแล้วเราก็มาใส่หอมกันเลยค่ะนี่ใส่หอมแดงนะคะหอมแดงที่หั่นไว้เนาะ ยายอ้วนจะใส่ ข้าวคั่วทีหลัง เพราะว่าถ้าใส่ก่อนนี่เขาจะแบบว่าข้าวคั่วเขาจะเป็นก้อน จะไม่อร่อยมันจะขึ้นอืดเนาะ แล้วก็ใส่หอมแดงใส่ต้นหอมผักชีเข้าไป แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ ใส่ข้าวคั่วไปเลยจ้า อร่อยละ ยายอ้วนใส่ข้าวคั่วประมาณนี้นะคะโอ้ยหก ยายอ้วนก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ ไม่ใส่เยอะ คนแก่ที่บ้านนี้ไม่ค่อยชอบข้าวคั่วเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้วนหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า